เขาจับมันได้ใช่ไหม
เขาได้ยินเสียง
เขากำลังคุยเจรจากันอยู่
เจรจากันอยู่
อ๋ออ๋อฮะ
เจรจา
ระเบิดเข้าโบสถ์
ถ้างั้น
ได้โปรดทุกท่าน
ปล่อย
ฟังฉัน
อือหือ
ต่อไปนี้ เรา
โอ้
เฮ้ย
หลบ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 ก่อนก่อนหลบกันก่อน
จับเลยจับเลย
โอ้โหไม่ตายเลย
คนไปหาที่หลบก่อน ไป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 
หลบแล้วหลบแล้ว
เอ็มอยู่ไหนแล้ว
ไปหาที่หลบ
กระจายข่าวให้ทุกคนหาที่หลบก่อน
หาที่หลบกันก่อน
ทุกคนหาที่หลบหาที่หลบ
หาที่หลบ
ไม่ตายเลย